อ้าว พี่บอยทำเมนูอะไรวันนี้นี่
อ๋อวันนี้ว่าจะทำกันไก่บ้านนะครับ ได้ไก่บ้านมาสองตัวเนี่ยครับนี่กำลังสับ
โอ้
เดี๋ยวไงเตรียมเครื่องเรียบร้อย รอชมกันเลยครับ เด็ดแน่นอนครับ ลงมือเองเลยนะครับวันนี้ฝนตกตกบรรยากาศ
สิบ่ได้เลียหม้อนึ่งซะบ่มาเฮ็ดเอง
เฮ้ยลองดูดิ
พี่บอย แก้ข่าวซะหน่อยพี่
โอ้เลยนะ
เออใช่ หวานเจี๊ยบ
โอ้สี
เมนูอะไรครับนี่ดู โอ้โห พี่บอย
จะ จะทำนี่เป็นเมนูกันไก่บ้านก็กำลังตำเครื่องนะครับ ตอนนี้กำลังทำเครื่อง เดี๋ยว ไม่เสร็จก็ ตอนนี้จะมีพวกพริกพริกแห้งกระเทียมตะไคร้ซอยนะครับ เรามาตำแล้วก็รออีกนี่นะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยใส่พวกพริกไทยอะไรเครื่องบอกว่าจัดๆเลยหอมแบบรอตำเครื่องก่อน
ขอบคุณพี่บอยนะครับ มาทำกับข้าวให้ชิม
เออ วันนี้เลยลงมือเองเลย
นี่หวานเจี๊ยบ
บรรยากาศดีไงฝนตกนะได้เลยได้เลย
เอาพี่ขออนุญาตชนแก้วครับ แก้ข่าวก่อน
อ่าอ่าอ่ามา
หมดแก้ว
อืมเข้มจัด
อ่า หวานเจี๊ยบ
หวานอะไรเข้มเลยดิ
รอชมเลยนะครับ
ได้ไม่มีผิดหวัง
ผมขอชิมแล้วตีเลยนะ
ได้
โอเคครับ ถ้าไม่แซ่บผมบอกไม่แซ่บเลยนะครับ
ได้ต้องตรงๆเลย
<laughs> หวานเจี๊ยบ
อืม เดี๋ยวเราก็จะมาลงในหม้อปรุงนะครับ อันนี้เราจะปรุงนะครับ เราจะปรุงก่อนเราค่อยลงนะวิธีการไก่ที่ถูกต้องนะครับ จะเป็นสูตรของผมเองนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็เครื่องที่เราตำไว้เดี๋ยวมันจะปรุงอีกรอบหนึ่ง
เรื่องแดงๆเลยครับโอ้โห
โคกก็ย้ายใหญ่ ดูดิ ยินเสียงฝนไหมครับ นี่ไปใต้อึ่งไหมที่ว่า
ฮะ
ไปใต้อึ่งดีกว่า
ให้พี่บอยกินอะไป
โอ้ยกินไปตายได้ไหมอย่าไปจับ เดี๋ยวไปใต้อึ่งนะฝนตกแรงๆนี่เดี๋ยวจะดูกันได้ได้อึ่งไหมสั่วอึ่ง
กลัว FC มาขอถ่ายรูปกลางป่าดิพี่บอย
จะได้เหรอะไม่ FC แบบไหนแล้วนะนะ
ไม่ใช่ลำไม้
เออ นี่นะครับ แล้วผมจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวปรุงขอปรุงก่อนที่บอกเครื่องเราอยู่ไหน ใส่เกลือได้นิดนึงใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึงน้ำมันหอย รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่อันนี้อะไรน้ำตาลเหรอ
ครับ
พี่วาชอบหวานป่ะ
นิดนึงครับพี่หวานเจี๊ยบเลย
พี่วาชอบหวานนะชอบหวานก็ใส่หวานให้หน่อย อ่ะผงนัว
ผมชอบผงชูรสครับ
อ๋อ อ้าวแล้วกันนี่แหละของแซ่บก็อยู่ตรงนี้แหละ
สูตรของครัวพิสมัยพี่รู้ไหมครับ
นี่เหรอ
ใส่หลายแสบหลาย <laughs> พี่บอย
ไม่ว่าที่ไหนพี่ว่าใส่หมดอะ
อ้าวเหรอ
เติมลงไปหน่อย
เอ้ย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 
อ่า แล้วมันกลิ่นหอมอัตโนมัติขึ้นมานะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะมาปรุงเรียบร้อย เราจะคลุกให้เข้ากันเลย นี่ นี่เราจะทำให้เข้ากันจนเข้าเนื้อในเนื้อไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำนี่ก่อนแล้วกันมันจะนี่เอาไฟอ่อนๆนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ เราจะลงเลยนะครับ โดยที่ไม่มีน้ำนะครับ เราจะขึ้นแบบนี้เลยค่อยๆกันไปเรื่อยนะครับแล้วค่อยๆเหยาะน้ำเข้านะครับ มันจะไปเข้ากันในตัวไปเอง ซึมซับไปได้ดีนะครับ นี่นะครับ ผลงานนะครับ รอน้ำลดอีกนิดหนึ่งนะครับเปื่อยสุดแล้วนี่เคเลยเคเลย นี่นี่นี่รอน้ำลดอีกนิดหนึ่งได้ว่าสุดแหมเปื่อยเลยแหละเปื่อยมากเปื่อยมาก โอ้ได้แล้วนี่อีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว จริงๆก็เปื่อยแล้วแหละนะครับ รอชิมได้เลย เดี๋ยวตักไป หอมมากที่ว่า
หอมครับ
ได้นะ
ได้ครับ
ชิมดูก่อนก็ได้นะชิมดูโอเคครับ นี่เลยนะครับเทเลยโอ้ร้อนจัดว่ะทำไมก่อนเทเลย มันจะล้นมันนะครับมาแล้วครับเสร็จแล้วลองไม่ผิดหวัง
จัดเลยครับ อื้อหือ
รับรองได้ว่าไม่ผิดหวัง เมนูนี้ ผมทำให้ ไม่ใช่ว่าทำให้ใครกินได้ง่ายๆนะ
ขอบคุณครับพี่บอย
พี่วาได้กินเนี่ย
เฮ้
มาดูดิโอ้สุดไหม
ย ขอชิมอันนี้ก่อนเลยนะครับ
อ่าจิ้มด้วย
อืม
เปื่อยปะ
เลย
ยอดนี่เลย
เดี๋ยวเลย หอมมาก
ลองชิมดูไปนั่งรอเลยข้าวสวยร้อนนี่เข้ากันมาก
อืมหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไปดูกันครับ ชิมคนแต่ละคนต้องชิมนะไปอ้าวดูเอชิมดูดิเบือบนี่เป็นขาหนึ่งเลยเอ้ยเป็นไงเปื่อยเปล่า
อืม
เงือ
เนื้อหลุดยังไงไหม
พี่มายืนดูข้างนอกอายืนแบบ
เงื อเป็นไงล่ะ
สุดยอดมากเลย เกิดมาไม่เคยกินที่ไหนเลย
นี่ ก็กูไม่เคยทำให้มันกินไง
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวจ้ำน้ำจ้ำน้ำนี่นะจ้ำน้ำอื
เอา นี่ ดูดิเอาไปเอาไปน่องหนึ่งเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูเปื่อยเด็เปื่อยจนแบบกระดูกหลุดเลยเนี่ย
ม อืม กระดูกหลุดเลยอ่ะอื
เอออ่ะโอเค
หวานเจี๊ยบ
ดี
ตักหน่อย
อ้าวพี่วาชิม
ของที่วาต้องนี่ครับ หัวไก่เลย หวานเจี๊ยบ
ทีเด็ดอยู่แล้ว นี่อ่ะได้ไหม
เปื่อยเลยครับ
เปื่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงร้อนด้วย
อื้อหือ
นี่ อ่าเดี๋ยวให้เด็กไอ้ตัวเล็กกินด้วยนั่นตัวเล็กอยากกินด้วยนะสรุปอร่อยไหมอร่อยนี่ครับ ไม่พูดเลยครับ
ขออีกซีกแล้วกันนะครับ
เอออ่าร้องแล้ว
อืมหวานเจี๊ยบอร่อยมากพี่บอย
เออ <laughs> อย่าไปขึ้นเลยไปขึ้นไหนตัวเล็กกันเลยนะโอ้มาผมขอชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ไม่เอาชิ้นใหญ่เดี๋ยวชิ้นใหญ่ให้กินเอาชิ้นนี้เลยพอดีนี่ เห็นพอดีเลย ตับไก่นะครับ <laughs> ชิ้นนี้เลย อร่อยแน่นอนอืมเดี๋ยวจะหาว่าชมตัวเองเนี่ย
อร่อยจริงพี่บอย ทีเด็ดเลย ละลายในปากด้วย
ข้าวสวยสุด
ครับ กันไก่บ้านสูตรพี่บอยพระแท้นะครับ
แน่นอน
เดี๋ยวแม่พาไปปะ
กันไก่พี่บอยทีเด็ด
อันนี้ อันนี้อันนี้ยกให้น่องหนึ่งเลย เอาทั้งน่องเลย
เหนียวไหม
เอาลองกันดูดิจะดู
อ่าให้เหนียวเลยอื
นี่ไม่มีดอกเหนียวอะไรแล้วสุกหมดอ่ะ
ม
เอ
ทีเด็ดจริงๆ
อนี่ ปีหนึ่งเป็นมีปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่ทำให้กิน นี่แหละ
อื
เอ
ม
อทีเด็ด
สุดยอด
แล้วก็รอปีหน้า
นะมาดิมาดิเออ
กันไก่พี่บอย
นี่
นี่
สองตัวนะ
พี่เอว่า พี่เอบอกว่ามันไม่มันไม่เปื่อยนะดูดู
สองตัวนะ ดูดิใครบอกไม่เบื่อนี่
นี่เปื่อยๆเลย
โอ้ย
อืมเปื่อยครับสุดยอด
ยังไง ยังไง
กับแก้ม
กับข้าวได้ปะ
โคตรเด็ด ข้าวได้ครับ
ไม่แต่มึงกินข้าวเต็มเลยมึงกินข้าวไม่กับแกม
ไม่ใช่ ดูก่อน
ดูกันเนี่ยแหละโอ
ดูซ่า
อืม
้